วัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีครับ
คุณครู
สวัสดีค่ะคุณครูนะคะ ชื่อนางสาวยุพาพรปรางเกิดรหัสนักศึกษา ศูนย์สามศูนย์ ค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าครูพี่เฟิร์นนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนในเรื่องการใช้ Gemini ในการเขียน Prompt นะคะ วันนี้ครูจะมาสอนชั้นปีที่สองนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนหรือว่าเล่นเกมนะคะ เดี๋ยวครูจะมาบอกจุดประสงค์ของการเรียนรู้กันก่อนนะคะหนึ่งเลยนะคะ นักเรียนนะคะสามารถเข้าใจหลักการใช้ Gemini นะคะ และประยุกต์ใช้ในการเขียน Prompt ได้นะคะสองนะคะ นักเรียนสามารถเขียน Prompt ที่มีโครงสร้างชัดเจนนะคะ และมีการใช้คำสั่งที่เหมาะสมเพื่อสื่อสารกับ Chat Gemini ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็สามนะคะ นักเรียนนะคะสามารถใช้ทักษะการวิเคราะห์ปัญหาและการเขียน Prompt เพื่อแก้ปัญหาหรือสื่อกับ เอ ไอ ได้อย่างเหมาะสมนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวครูจะมีคำถามมาถามนักเรียนนะคะว่านักเรียนเคยใช้ Gemini หรือเปล่าคะ
ไม่เคย
เคยหรือเปล่าเราอยู่ชั้นปีที่สองแล้วนะคะ
เคยครับ
ใช้เหมือน ChatGPT ไหมคะ
ใช่ค่ะใช้เหมือนกันนะคะ แล้ว Chat Gemini นะคะช่วยแก้ปัญหานักเรียนอย่างไรได้บ้างคะ
ทำการบ้านค่ะ
อ๋อ นักเรียนให้ Chat Gemini ช่วยใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
อ่าใช่ค่ะ เราสามารถถามเขาได้นะคะ แล้วก็เขาจะประมวลผลมาให้เราได้นะคะ เดี๋ยวครูจะมีเกมให้นักเรียนเล่นนะคะ ก็คือเกมกะหล่ำปีหาคำตอบนะคะ เดี๋ยวครูจะเปิดเพลงแล้วก็ให้นักเรียนเริ่มจากฝั่งป๊อปนะคะ ให้ส่งไปเรื่อยๆนะคะ มันจะมีคำถามอยู่ในนี้สามคำถามนะคะ แล้วนักเรียนต้องอ่านในกระดาษนะคะ แล้วก็มันจะมีมุมล่างขวานะคะ เขียนว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เริ่มฝั่งนี้นะคะ
ต้องเต้นด้วยไหมคะ
เต้นได้เลยค่ะ เริ่มเลยค่ะ อะไรนะคะ อ๋อ แล้วครูจะปิดเพลงอย่างไรล่ะคะ อ่าเปิดเลยค่ะ เราต้องอ่านคำสั่งแล้วก็มุมขวาด้านล่างด้วยนะคะ
โล่งโจ้งโจ้
ไม่ โอเค โล่งเราไปกันต่อค่ะ เริ่มค่ะ
ต้องหันหลัง
แล้วครูปิดเพลงยังไงอ่ะ
หน้าจอค่ะ
มันสัมผัสไม่ได้อะนักเรียน โอเค เปิดเลย
อ้าวว่างเปล่า
ไม่ไม่ว่างแล้ว อ่านคำถามก่อนแล้วก็มุมขวาด้านล่างด้วย
ครับ Chat Gemini สามารถทำอะไรได้บ้าง
แล้วก็มุมขวาด้านล่าง
ให้เพื่อนคนด้านซ้ายตอบคำถาม เอ้า
ใครอ่ะ โอเคไบร์ทเอาอ่านคำถามให้เพื่อนฟังอีกครั้งค่ะ เอาอ่านเองเลยนักเรียน
อ่า Chat Gemini นะคะ สามารถช่วยเราในการ generate รูปภาพ แล้วก็ช่วยในช่วยเราในการสร้างข้อสอบ หรือว่าเขียนแผนการสอนได้ค่ะ
โอเคค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปเลยนะคะ ไปกันต่อเลย อ่า เปิดเลย
ครูแกล้งตาย
ครูไม่ได้แกล้งเพลงมันหยุดเอง
ขาวใสสะอาดค่ะ
โอเค ไปกันต่อค่ะ อ้าวหยุดอีกแล้ว เอาใหม่เอาใหม่
ได้หายละ
มาเลย
เปิดเลยนี่เปิดเลย นี่เปิดเลย อะไรนะ
ไม่โล่งแล้วรอบนี้
หลักการเขียน Prompt ที่ดีใน Chat Gemini ควรทำอย่างไร ถัดไปอีกสองคนเป็นผู้ตอบ
อ้าวก็ตัวเอง
หนึ่ง
นี่หนึ่งสอง
ถัดไปอีกสองคน
ไม่เอา
ไม่เรา
ไม่เอา
เอาใหม่ดิ
ซ้ายหรือขวากู
อ่าไปดีกว่า
เอาไปฝั่งนี้ก่อนแล้ววนกลับมาที่ตัวเองอ่ะตัวเองได้ตอบ
ดีแล้วตอบ
ตอบเลยค่ะ
ครับก็การหลักการใช้ในการ prompt นะครับก็คือขั้นแรกก็คือเราต้องอ่าอธิบายมันก่อนนะครับว่ามันจะทำอะไรแล้วก็ชมมันก่อนนะครับ ว่าเราจะต้องเป็นยังไงครับจะมีสาม step ก็คือหนึ่งชมสองให้อ่าสิ่งที่อยากจะทำและสามนะครับ อธิบายให้ละเอียดครับแค่นี้ครับ
โอเคค่ะ เก่งมากค่ะ ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ แล้วเหลือคำถามสุดท้ายนะคะ เราไปลุ้นกันนะคะว่าใครจะได้ตอบ
รับรับ
ตอบยังเมื่อกี้วิไลวัน
วิไลวันยังไม่ได้ตอบให้เพื่อนตอบ
เราค่ะ
โอเค เด็กหญิงไม้ตอบแล้ว
ผมก็ยังไม่ได้ตอบเลยอ่ะ
ไม่เดี๋ยวมีอีก เดี๋ยวครูจะสุ่มอีก
ว่างเปล่า
อ้าวทำไมเพื่อนไม่ตอบอีกแล้วอ่ะ ไปต่อ อ่า โอเค ตอบเลยค่ะคำถามสุดท้ายนะคะ
ยังไม่ได้อ่านเลยค่ะ เห็นแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ
ประโยชน์ของการใช้ Chat Gemini มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างคะ
สะดวก
ค่ะ
และก็ได้คำตอบที่ชัดเจนค่ะ แล้วก็หาง่ายค่ะ
โอเคค่ะสำหรับเกมนะคะก็จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันต่อนะคะ ขั้นตอนของการใช้งาน Chat Gemini นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนเข้าใน Google นะคะ คุณครูขออนุญาตนั่งนะคะ เพราะจะทำไปพร้อมกับนักเรียนค่ะ พิมพ์เข้าไปใน Google เลยค่ะ นักเรียนทุกคนมี Gmail เป็นของตัวเองกันหรือยังคะ
มีแล้วครับ
มีแล้วเข้าสู่ระบบได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเข้าให้ดูนะคะ แล้วก็เราพิมพ์คำว่า Gemini นะคะ พิมพ์เป็นกันหรือเปล่าคะ ปีสองแล้ว
ไม่เป็นครับ
อ่ะเราพิมพ์เลยค่ะ G
E
G E M
M I
I N I กด Enter ได้เลยค่ะ แล้วก็เราคลิกอันแรกเลยนะคะ อ่าเข้ามาแล้วนะคะ หน้าของ Gemini นะคะ มุมด้านบนซ้ายนะคะ มันจะเขียนว่ายุบเมนูนะคะ เราลองกดดูนะคะ เราสามารถยุบได้แล้วก็มันจะมีข้อความที่เราเคยค้นหาไปแล้วนะคะ เราก็สามารถย้อนมาดูได้นะคะ แล้วก็จะมีเครื่องมือจัดการนะคะ แล้วก็ความช่วยเหลือกิจกรรม แล้วก็การตั้งค่านะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนพิมพ์ Prompt ตามคุณครูนะคะ ดูในหน้าจอได้เลยค่ะ คุณครูจะให้พิมพ์คำว่า ช่วยแนะนำห้าวิธีการป้องกันภัยคุกคามทางไซเบอร์นะคะสำหรับผู้ใช้คอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันพร้อมตัวอย่างค่ะ
ยาวจัง
ไม่ค่ะ เราปีสองแล้วเราต้องพิมพ์เร็วค่ะ เราเรียนครูคอมนะคะ เดี๋ยวครูจะสุ่มหนึ่งคนนะคะ ให้อ่านที่ Gemini ประมวลผลให้เรานะคะ เดี๋ยวคุณครูให้เวลานักเรียนพิมพ์นะคะ ใครพิมพ์เสร็จแล้วแล้วก็ค้นหาได้แล้ว แล้วก็บอกนะคะ
มองไม่เห็นเลยของเด็กชายต้นข้าว
เดี๋ยวก็ปิดแสงชัดเลย
โอเค รอเขาประมวลแป๊บหนึ่งนะคะ ใครพิมพ์เสร็จแล้วบ้างคะ
ยังไม่เสร็จเลยครับ
พิมพ์เสร็จแล้ว
โอเค รอก่อนนะคะ เสร็จยังคะวิไลวัน วิไลวันอัดเสียงเหรอคะ
ต้องหาในโทรศัพท์ค่ะ
เพราะว่าคอมหนูมีปัญหาค่ะ
โอเคค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เสร็จหรือยังคะ เดี๋ยวคุณครูจะไปสุ่มนะคะว่าใครจะได้
ยังไม่เสร็จเลยครับ
ยังไม่เสร็จหรอคะ เดี๋ยวคุณครูรอค่ะ
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวรอเพื่อนโตก่อนนะคะ
เพื่อนตลกเพื่อน
แล้วเมื่อไหร่เพื่อนจะตื่น
เสร็จแล้วครับ
โอเค เดี๋ยวคุณครูจะไปสุ่มนะคะ
ไม่มีชื่อหนู
ไหนขึ้นไว้อ่ะ
อ๋อ เพื่อนไบร์ทเพิ่งมานะคะ เดี๋ยวครูเพิ่มให้ก่อนนะคะ
อยากได้เป็นเป็ดอ่ะครู
เดี๋ยวเป็ดเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูให้คุณครูท่านอื่นนะคะ อันนี้คุณครูบอกมาวันนี้นะคะ คุณครูเลือกมาแล้ว เริ่มเลยนะคะ อ่า
นี่
ไบรท์
ได้ไบรท์
นี่
เนนะคะ อาจากที่ใน Prompt ที่คุณครูให้ค้นหาไปนะคะ
ครับ
Gemini ประมวลมาว่าอย่างไรคะ
ครับใน step แรกนะครับก็คือการตั้งค่ารหัสผ่านที่ให้เรายากและมีความแตกต่างกันครับสองระมัดระวังเกี่ยวกับข้องกับอีเมล และลิงก์ที่ไม่รู้จักครับสามอัปเดตซอฟต์แวร์ระบบปฏิบัติการที่ใช้เป็นประจำครับ และสี่ครับระมัดระวังการใช้งานเครือข่ายสาธารณะหรือ Wi-Fi ครับห้าสำรองข้อมูลประจำครับ
โอเคค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างนะคะที่เพื่อนเขาค้นหานะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ เขียน Prompt ด้วยตัวเองนะคะ จะเขียนค้นหาอะไรก็ได้ใน Gemini นะคะ
วันหนึ่งถ้าผมเป็นผู้หญิงผมควรทำยังไง
เดี๋ยวคุณครูจะสุ่มอีกครั้งนะคะ ว้าว ของเด็กหญิงไบร์ทน่าสนใจจังเลย พิมพ์เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้ว
ใครยังไม่เสร็จบ้างคะ อ่า ไม่ตอบถือว่าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูรอบนี้จะไม่สุ่มนะคะ คุณครูจะเรียกชื่อเองนะคะ รอบนี้นะคะ คุณครูจะเรียกต้นกล้านะคะ ต้นกล้าพิมพ์อะไรไปคะ แล้วก็เขาบอกอะไรเรามาคะ
ผมพิมพ์ไปว่าถ้าควรอยู่ในยุคไดโนเสาร์จะเป็นอย่างไรครับ
และ Gemini ตอบว่าอย่างไรคะ
เพราะว่า มนุษย์จะแต่งกายด้วยเครื่องนุ่งห่มที่ทำจากหนังสัตว์ครับ แล้วก็สภาพแวดล้อมก็จะมีภูมิทัศน์ก่อนประวัติศาสตร์ที่เขียวชอุ่มและสมบูรณ์มีไดโนเสาร์อยู่หลากหลายชนิดในสภาพแวดล้อมครับผม แล้วก็ ลักษณะโดยรวมนะครับก็จะเป็นแสดงภาพชีวิตมนุษย์ในเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาและระบบนิเวศครั้งใหญ่ครับผม
โอเคค่ะ นี่นะคะที่ต้นกล้าได้พิมพ์ไปนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูหลักการเขียน Prompt ที่ดีกันนะคะ หลักการเขียน Prompt ที่ดีเลยนะคะหนึ่งนะคะ เราจะต้องระบุวัตถุประสงค์หรือว่าบริบทเพื่อที่จะให้ เอ ไอ นะคะ ช่วยให้เราเข้าใจของความต้องการของนักเรียนนะคะ แล้วก็สองนะคะ เราจะต้องใช้ภาษาที่เข้าใจ ง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ซับซ้อนและหลีกเลี่ยงคำที่กำกวมนะคะ เพราะ Gemini นะคะจะทำให้เราไม่ประมวลผลออกมาได้นะคะ แล้วก็สามนะคะ ใช้ประโยคที่มีโครงสร้างชัดเจนนะคะ ต่อไปนะคะสี่นะคะ เราจะต้องกำหนดความละเอียด หรือว่าประเภทคำตอบนะคะ เช่นความยาวหรือว่าจำนวนนะคะ หรือว่ารูปแบบของการนำเสนอค่ะห้านะคะ นักเรียนอย่าดังนะคะ ฟังคุณครูก่อนนะคะห้านะคะคำถามหรือว่าคำสั่งที่กว้างเกินไปนะคะ อาจจะทำให้คำตอบนะคะ ไม่ตรงได้นะคะ แล้วก็หกนะคะ ระบุว่าอยากให้ตอบอยู่ในรูปแบบไหนนะคะ ต่อไปนะคะ ประโยชน์ของการใช้ Chat Gemini นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กจะให้ป๊อปนะคะ อ่านข้อแรกให้ฟังหน่อยค่ะ อ่ายืนอ่านตรงนั้นได้เลยค่ะ
หนึ่ง แชท Gemini สามารถช่วยค้นหาข้อมูลที่ซับซ้อน ตอบคำถามที่หลากหลาย และให้คำอธิบายที่ละเอียดค่ะ
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะสองนะคะอ้าวเบียร์ค่ะ
การฝึกเขียนคำสั่ง Prompt ช่วยพัฒนาทักษะการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ และเพิ่มความเข้าใจในโครงสร้างภาษาที่เหมาะสมค่ะ
โอเคค่ะอ่าข้อสามนะคะ โตนะคะ อ่านในกระดานหน้าจอให้เพื่อนๆฟังหน่อยค่ะ มองเห็นไหมคะ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
ช่วยตอบสนองความต้องการเฉพาะของผู้เรียนโดยปรับเนื้อหาให้เหมาะสมกับระดับความเข้าใจและความสนใจของแต่ละคนครับ
โอเคค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายประโยชน์นะคะ เราจะช่วยลดเวลาในการค้นหาข้อมูลนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อของการเรียนรู้นะคะ และได้รับคำตอบที่กระชับและชัดเจนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูข้อดีของการใช้ Gemini กันเลยนะคะหนึ่งนะคะ Gemini เนี่ยสามารถปรับความต้องความตอบสนองให้กับให้เหมาะสมกับคำถามและผู้ใช้นะคะ เช่นการแนะนำการเขียน Prompt ที่เหมาะสมนะคะสองนะคะ มันจะช่วยคิดไอเดียใหม่ๆ หรือว่าปรับปรุงสิ่งที่ดีให้ดีขึ้นต่อไปนะคะ แล้วก็สามนะคะ เรารองรับภาษาและการสื่อสารที่หลากหลายนะคะสี่นะคะ ผู้ใช้ทุกระดับนะคะ สามารถเข้าถึงการใช้ Chat Gemini ได้อย่างสะดวกโดยไม่ต้องมีความรู้ทางเทคนิคสูงนั่นเองค่ะ Gemini นะคะ ถึงจะมีข้อดีแล้วก็ต้องมีข้อจำกัดด้วยนะคะ ข้อจำกัดของ Gemini นะคะ อาจจะทำให้ผู้ใช้เนี่ยพึ่งพา เอ ไอ มากเกินไปนะคะ และจะลดทักษะการคิดวิเคราะห์หรือว่าการค้นคว้าของตัวเองนั่นเองค่ะสองนะคะ หากเขียน Prompt ไม่ชัดเจนหรือว่าขาดโครงสร้างที่ดีนะคะ อาจทำให้ผลลัพธ์ที่ไม่สอดคล้องกับความต้องการของเราได้นะคะสามนะคะ Gemini นะคะ อาจจะไม่เข้าใจคำถาม หรือคำที่กำกวมกวมนะคะ ต้องการความรู้ในเชิงลึกเฉพาะด้านนะคะสี่นะคะ อาจจะไม่สามารถตรวจสอบแหล่งข้อมูลที่อ้างอิงได้ค่ะอ่าโอเค เมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนออกมาสรุปด้านหน้านะคะ ว่านักเรียนจะได้เรียนรู้อะไรไปบ้างนะคะสำหรับการใช้ Gemini ในการเขียน Prompt ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะทำการสุ่มต่อนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเริ่มสุ่มนะคะ คุณครูจะให้ออกมาสรุปสองคนนะคะ คนแรกนะคะ
มุกถ่าย มุกถ่ายคลิปค่ะ
โอเคค่ะ คุณครูเอาใหม่นะคะ
เอาคนด้านซ้ายค่ะ
ด้านซ้ายมุกคือใครคะ
เบียร์
อ๋อเบียร์นะคะ โอเค เบียร์มาเลยค่ะ ออกมาด้านหน้าเลย
อีกคนนึงอ่ะครู
อ๋ออีกคนนึงเหรออ๋อให้ออกมาสองคนเลยนะคะ เบียร์กับไบร์ทนะคะ โอเคค่ะ มาเลยค่ะ ใครจะพูดก่อนคะ
เบียร์ค่ะ
ไปค่ะ
เบียร์สมได้ก่อน
อ่า คุณครูจะให้เป่ายิงฉุบกันนะคะ มีอะไรบ้างคะ
ไม่จริงนะ
อ่านกปืนน้ำ เอาเสมอกัน อ่า อะไรนกปืนน้ำอะไรชนะคะแบบนั้น
ชนะเลือกก่อน
อ๋อเลือกก่อนเลือกอะไรใครคะ
ตอบก่อนค่ะ
โอเค
เพื่ออะไร
ประโยชน์
คุณครูให้สรุปในการเขียน Prompt การใช้ Gemini ในการเขียน Prompt ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ Chat Gemini นะคะ ก็ได้เรียนรู้ข้อดีและก็ข้อจำกัดของ Chat Gemini นะคะ แล้วก็เรียนรู้การเขียน Prompt และก็การเขียน Prompt ที่ดีนะคะ ว่าจะทำอย่างไร เช่น การเขียน Prompt ที่เอ่อเฉพาะเจาะจงว่าเราต้องการหัวข้ออย่างไรเอ่อต้องการแค่ไหนอะไรประมาณนี้ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะได้เรียนรู้ในเรื่องของการเขียน Prompt นะคะ การเขียน Prompt ก็คือเราต้องเขียนคำสั่งที่ไม่กำกวมที่แบบเป็นสองแง่สองง่ามให้ Chat Gemini ให้สามารถประมวลผลได้ แล้วก็ได้รู้ว่า Chat Gemini มีประโยชน์เป็นอย่างสูงเลยนะคะ ช่วยในการเรียนของเราได้ดีเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะปรบมือให้เพื่อนๆหน่อยค่ะ อ่านี้นะคะ คุณครูขอจบคาบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ นักเรียนบอกชั้นได้เลยค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ